สวัสดีครับ มาพบกันอีกคลิปครับคลิปนี้ มาอยู่ขั้นมาร์คที่ครับมือนี่ มาอยู่ลำขั้นมาร์คที่ครับ จอดทาเฉียงครับเขาว่าได้ครับเขาว่ารอดครับ เดี๋ยวไปเบิ่งมุมไหมครับ คนครับว่า รถซ่าครับ ซ่าแห้งครับ มันเป็นปั๊มอ่อนเลยครับเบื้องเร็วนี่ เราตั้งปั๊มเขาอีกน้อยครับเนี่ย ใต้ปั๊มเขาจะ สองเกียวนี่ได้เรียงเลยครับเนี่ย จวดเป็นจวดครับเนี่ย รถว่าโหลดว่ายังเลยครับเนี่ยเกียงนิ่มๆเลยครับแต่ว่าซ่าแห้ง ซ้ำกันกับรุ่น3เข้ามาสู่ครับเนี่ย เปลี่ยนเหงือกก็ไม่แล้วครับขั้นนี้ตะกี้เป็นเหงือก แบบเสียบริมกลางครับเนี่ย ไปเปลี่ยนเหงือกมาเป็นของ140แล้วครับมาใช่ เต็มแล้วครับเต็มแล้ว แถมอีกครับแถมอีก แถมอีกครับ งานเหมาครับงานเหมา ท่านพี่ตักงานเหมาครับ รอดบ่ครับรอดบ่ บ่รอดครับ คันนี้เป็นเฟืองท้ายฮีโร่เมกาครับคันนี้ เปลี่ยนมากับคันพร้อมกันกับคันสีชมพูเขาเลยครับ แต่ว่าแรงดีครับ นักแอร์ครับนักแอร์ ผ่านครับผ่านผ่านผ่าน ผ่านครับ ตะเกียบมาแล้วครับตะเกียบ รถแมคโครครับต่อครับ เกียร์เฮ็ดทางมานำครับทางนี่ดินมันล่มครับทางนี่ ดินล่มครับทางนี่ เบิ่งมุมนี่ครับจังเห็นเมิดคันครับนี่คันนี่ เริ่มโหลดแล้วครับเริ่มโหลดแล้ว ขนาดปั๊มอ้วนนะครับ เฮ็ดอยู่ข่อยถ่าเบิ่งฝนก่อนพายุเขามันเปียกโคตรนี่ล่ะมันเกลียดยาก ข้อยก็เลยซ้อมเบิ่งฝนก่อนคันฝนหมดนี่มื้ออื่นก็สิไปเกรดแล้ว
นี่ว่านก็อยู่คือกันนะแล่นบ่ได้
เละบ่
นี่ บ่ได้ก็มือยังอัน ปูเข้าไปอยู่
ว่า เฮ้ยใส่กำนันหมานอยู่บ่เนี่ย
นี่งานหมัน
ว่า อีกจักไรอีนี่กำนันหมานเนี่ย
เงินก็แล้วอย่างดน
ว่า
แล้วบ่มีทางนอกมือนี่ก็แล้ว
ข้างนอกเศร้ารถบ่
เกือบ40รถอยู่
ว่าโอ้ใครอยู่มันรถดำหลาย รถดำบอกว่าไหมรถบ้านไหนรถดำบอกว่าไหม
รถเบ้เด้
รถตะเบ้บ่
รถเบ้ซื้อ
ตะเบ้ซื้อรถใส่รถสุรินทร์บ่
รถชุมพลพู้นแหล้วไปสั่ง
มองเดียวเขากับเจ้านี่บ่
บ่คนละหม่องอ่อน
บ่
อ่อนอ่อน
มันอู้อีหยังเนี่ย
เฮ้ย
อู้อีหยัง
กูหยังหนอกเตือน
บ่ อ่อนเอเล่บ่
อ่อน
กะซี่นอกหรือกะซี่ไทย
กับพี่นอก
กะซี่นอกก็สิอ่อน
โอ้ยอ่อนไปแล้ว
บ่
นั่งเสียบแปะอยู่ อ่อนแห้งอี เขามาจุนไม่อีกเลยมันขึ้นนี่ไว้นี่
ตั้งได้จูนให้
มาตะพุ่นเลย มาตะอูเลย
โอ้ แห้งบ่วาเนี่ย
ก็พอไปได้นะ ว่าเอาจุนเป็น210บอลว่า
เออมันเครื่องเท่าไหร่คันนั่น
เครื่อง175คันเลยได้4สูบ
บ่
เออ
โอ้สิเป็นเครื่อง175นะมั้งรุ่นก็เป็น นี่ม้วนตะยาวนี่แต่เป็นรุ่น175นะ
4สูบไปหัน
เออ4สูบ
เออ
อ๋อ เต็มแล้วครับเบิ่งคันหาสูบสิออกไหวบ่ครับคันหาสูบนี่ ยามเดินนี่โหลดตลอดเลยครับแมคโครนี่ โอ้รอดวะครับรอดวะรอดวะ ไหวครับไหวไหว170ครับ โอ้โอ้รอดคือกันครับยูดากอีกครับยูดากอีก ยูดากครับยูดาก โอ้โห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  มาเหยียบเสียมยังไงมาสิโค้งให้กันได้เนี่ย เออ อ้าว145มาแล้วครับ145 145คันนี้รถเขาแก่ครับคันนี้ เสียเงาครับเสียเงาคันนี้ ขุดหาหินครับขุดหาหิน พอมีครับมีแต่ดินดาครับ เป็นลูกลังอ่อนๆครับ ลูกลังพันธุ์แข็งเลยครับเป็นดินเหนียว หลายกว่าครับ เดี๋ยวเบิ่งคัน145นี่ครับสิออกไหวบ่ครับ145นี่ คันนี้มาที่คันนี้ซื้อมา1.3 ล้านครับคันนี้ เก่านอกครับ มาใส่งานอยู่4-5 ปีแล้วครับคันนี้ รถบ่ค่อยได้ใช้ครับคันนี้ รถคันนี้ซ่อมหนึ่งครับคันนี้มีแต่เปลี่ยนอย่างเดียวครับ คันนี้ เจ้าของขับเองครับผลงาน หลายเนี่ยยังจ้างครับเนี่ย คนขับจ้างมามื้อละ500ครับ คันนี้ งานสบายสบายครับ ตักแต่ดินอย่างเดียวครับบ่ได้งานฝีมือ ครับ เลี้ยงดินแบบงามเลยครับ เลี้ยงดินเราก็ต้อง ใส่ข้างหน้าแล้วก็ค่อยเทให้มันไหลไหลไหลครับบ่ต้องยกสูงยกให้มันเสมอกันครับตรงกี้รถ แล้วค่อยเทออกครับ ไปยกสูงไปกองแหลมๆ ก็จะว่ามันข้างๆมันบ่มีข้างหน้าบ่มีครับ นี่เสมอครับเต็มพอดีเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งการออกตัวเลยครับเต็มแล้วครับบาดนี้145ออกตัวครับ รอดวะครับ โอ้สบายสบายเลยครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม มักกะกดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ